คำอุทาน คำอุทานหมายถึงคำที่ไม่มีความหมายในตัวเอง แต่แสดงอารมณ์ของผู้กล่าวหรือเสริมคำในการพูดจา คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งหรือภาคใดภาคหนึ่งของประโยค เป็นส่วนที่เสริมกันเข้ามาเพื่อแสดงอารมณ์หรือช่วยให้ข้อความสละสลวย เป็นคำที่แสดงถึงเสียงที่เปล่งออกมาในเวลาที่ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรือเกรงใจ เป็นคำที่ใช้หรือต่อสร้อยเสริมบทยิ่งขึ้น เสียงที่เปล่งออกมาเป็นคำอุทาน หน้าที่ของคำแบ่งได้สามหน้าที่ หนึ่ง ทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด เช่น ตายจริง ฉันลืมกระเป๋าสตางค์มา โธ่ เธอคงจะหนาวมากละสิ เอ๊ะ ใครกันที่นำดอกไม้มาวางไว้ที่โต๊ะของฉัน สอง ทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบท เช่น ทำเสร็จเสียทีจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป เมื่อไหร่เธอจะห่างหางานทำเสียที เธอเห็นฉันเป็นหัวหลากหัวตอหรืออย่างไร สาม ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์ เช่น แมวเอ๋ยแมวเหมียว มดเอ๋ยมดแดง กอเอ๋ยกอไก่ คำอุทานแบ่งเป็นสองชนิดดังนี้ หนึ่ง อุทานบอกอาการ คือคำบอกอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานชนิดนี้มักอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่ท้ายคำอุทาน แบ่งเป็นเจ็ดอาการ หนึ่ง อาการร้องเรียกให้รู้หรือบอกให้รู้ตัว เช่น นี่แน่ เฮ้ย โวย สอง อาการโกรธเคือง เช่น ดูดู ชะชะ ชิชิ สาม อาการประหลาดใจหรือตกใจ เช่น เอ๊ะ ว้าย แม่เจ้า สี่ อาการสงสารหรือปลอบโยน เช่น อนินจา พุทโธ ห้า อาการเข้าใจหรือรับรู้ เช่น เออ เออนะ อ๋อ หก อาการเจ็บปวด เช่น โอย โอ๊ย เจ็ด อาการจากสิ่งธรรมชาติ เช่น ตูม โครม เปรี้ยง สอง คำอุทานเสริมบทเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือคำเสริมบทต่างๆ คำอุทานประเภทนี้บางคำไม่มีความหมายเพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไป บางคำก็เพื่อให้เน้นกระชับหนักแน่น สองจุดหนึ่ง มักเป็นคำคู่ที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เช่น หนังสือหนังหา อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา สองจุดสอง ไม่นิยมใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับ สองจุดสาม คำสร้อยในบทร้อยกรองก็จัดเป็นคำอุทานเสริมบทได้แก่คำว่า แฮ เอย เทิน นา รือ โอว่า แล และ เสียงลือ เสียงเล่าอ้าง ฉันใด พี่เอย เป็นต้น